Hidden Face เล่ห์ร้อนซ่อนชู้ ยอดผู้ชมเกาหลีพุ่งทะลุล้าน เปิดตัวแรงภาพยนตร์เกาหลี Hidden Face เล่ห์ร้อนซ่อนชู้ เขียนบทโดยโนดอก โรดิโอ ฮงอึนมี ฮงอึนมี กำกับโดยคิมแดอู คิมไดวู โดยมีรายงานจาก Korean Film Council โคฟิก สภาการภาพยนตร์เกาหลีเปิดเผยว่า Hidden Face มียอดผู้ชมสะสมทั้งหมด หนึ่งล้านหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ณ วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นับเป็นภาพยนตร์เรท อาร์ ของเกาหลีเรื่องแรกในรอบ ห้า ปีที่ทำยอดผู้ชมสูงต่อจากเทสซา วันไอแจ็ค ฉายแสงแอดเวนเจอร์ปล่อยตัวอย่าง Hidden Face เล่ห์ร้อนซ่อนชู้ถ่ายทอดเรื่องราวด้วยมุมมองใหม่ที่น่าตื่นเต้น โดยนำเสนอ ความปรารถนาอันซ่อนเร้นของมนุษย์ผ่านฉากที่แปลกใหม่และชวนสะเทือนใจ ถูกยกเป็นหนังระทึกขวัญที่ลุ้นระทึกพร้อมการหักมุม ผู้กำกับคิมแดอู คิมไดวู ได้เผยว่า ผมอยากถ่ายทอดความมืดมิดในจิตวิญญาณหรือสัญชาตญาณผ่านห้องลับนี้ ห้องลับและลับนี้จึงกลายเป็นสถานที่หลักที่เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นและเป็นศูนย์กลางของเนื้อเรื่องที่น่าตกตะลึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่างแสงและความมืดทั้งภายในและภายนอกห้องนั้น สะท้อนถึงอารมณ์ของตัวละครที่เปลี่ยนไปและความสัมพันธ์ที่พลิกผัน เมื่ออารมณ์ของตัวละครพุ่งสูงขึ้นในฉากรักระหว่างซองจินและมิจู แสงสว่างที่ใช้ก็ถูกลดลงให้น้อยที่สุด เพื่อให้ผู้ชมได้ติดตามอารมณ์ที่ซับซ้อนของตัวละครในแต่ละชั้นของเรื่องราว Hidden Face เล่ห์ร้อนซ่อนชู้ นำแสดงโดยซงซึงฮอนซองซึงเฮียนจาก Obsessed โชยอจอง โชยอชองจาก The Servant Obsessed และ Parasite และพักจียอนพักจียุนจาก Reborn Rich และ Chaebol X Detective วันนี้ในโรงภาพยนตร์ เรื่องราวชวนลุ้นระทึกนำเสนอแรงปรารถนาที่เกี่ยวพันกันของสามตัวละครจากสามนักแสดงมากเสน่ห์ที่มาพร้อมฝีมือการแสดงแสนเข้มข้นซงซึงฮอนซองซึงเฮียนจาก Obsessed โชยอจอง โชยอชองจาก The Servant Obsessed และ Parasite และพักจียอนพักจียุนจาก Reborn Rich และ Chaebol X Detective พักจียอนรับบทมีจูหญิงสาวที่เข้ามาแทนที่ใครบางคน เปลี่ยนภาพลักษณ์ครั้งใหญ่ใน Hidden Face นี่เป็นความท้าทายครั้งสำคัญในฐานะนักแสดง เมื่อฉันได้โปรเจกต์และอ่านบทฉันจะคิดว่าฉันสามารถเป็นตัวละครนี้ได้เต็มที่หรือไม่ ฉันไม่ได้คำนึงถึงเรื่องเปลือยเลย จะบอกว่าไม่รู้สึกกดดันเลยก็คงเป็นการโกหก แต่สิ่งที่ฉันกดดัน ไม่ใช่เรื่องเปลือยสิ่งที่กดดันฉันมากกว่าคือความไม่แน่ใจว่าจะสามารถแสดงตัวละครมีจูในฉากเหล่านั้นได้อย่างเหมาะสมหรือไม่ ขณะที่คิมแดอูผู้กำกับ Hidden Face เผยว่าตัวละครมีจูใน Hidden Face เป็นตัวละครที่ต้องการความเปลือย เมื่อแสดงบทบาทดังกล่าวหากนักแสดงคิดว่าฉันอยู่ในภาพยนตร์ที่มีความเปลือย มันจะดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ถ้านักแสดงคิดว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของตัวตนและคุณค่าของฉัน ภาพลักษณ์จะดูทรงพลัง